ได้เวลาหัวเราะเฮฮากับปาร์ตี้เกมโชว์ที่จะทำให้ทุกคนอารมณ์ดีกันทั้งประเทศ เมื่อวิลลี่แมคอินทอชเปิดบ้านต้อนรับเหล่าซุปตาร์คนดัง มาแข่งขันกับทุกเรื่องราวของวงการบันเทิง และอาจทำให้หัวหน้าทีมจากทางบ้าน กลับไปพร้อมเงินรางวัลสูงสุด หนึ่งแสนบาท และทีมแรกในวันนี้ก็คือ นักแสดงดีเจสาวสุดซ่า บูมสุภาพร
เอ๊ะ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 
พระเอกหุ่นซิกแพคสายมูเตลู อาร์ตพศุตม์
คุณมีคำเฉพาะของคุณไหม
ผมว่าถ้าคนคิดถึงผมเหรอกล้าม
ไหนขอเข้าไปดูใกล้ๆหน่อย
นักแสดงชายสายฮาโก๊ะตี๋อารามบอย
ลูกแรกของเรา มันจะมีความ
ผมรู้ทำไมพี่ละครเยอะ
ทำไม
ปะทะทีมสุดแสบ นักแสดงหนุ่มตัวร้ายสไตล์เกาหลี ต๊ะวริศ
องค์
ปลาแม่นาค
แม่นาคสองพยางค์แม่นาคนะ
นักแสดงสาวเซ็กซี่หวานใจมาริโอ จันจิ จันจิรา
มะพร้าวอ่ะขันเราเป็นอะไร
กาก
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
นักแสดงหนุ่มอารมณ์ดี บอลกำมัน
อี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  ธรณีกันแสง ไกลแค่ไหนคือใกล้
คุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hollywood Game Night Thailand Summer
อ้าวอ้าวอ้าววง
พี่ลี่ครับ
อะไร
ผมไม่ไหวแล้วพี่
โอ้โหอ่ะสวัสดีคุณผู้ชมก่อนนะครับ และสวัสดีเพื่อนๆทุกคน เราจะมาปาร์ตี้การรวบรวมคนดังจากทุกสารทิศมาแข่งขันเรื่องราวของวงการบันเทิง ทุกวันอาทิตย์เรามีนัดกันที่นี่หกโมงยี่สิบนาทีทางช่อง สาม Hollywood Game Night Thailand แข่งขันกันเนี่ยพวกคุณทั้งหกท่านมา เฮ้ย จันจีมาปาร์ตี้กับเราครั้งแรกเว้ย
เลื้อยดิเลื้อยดิเลื้อยดิเลื้อยขอเพลงหน่อย
เอ้าดนตรีมา
ปะโถคุณโก้คุณเบามากเลยคุณโก้
อะไร มันมันอยู่ข้างใน
คุณดูน้องผมโยนมา ครับพี่พี่วิลลี่รออะไรครับพี่
เอ้า คุณไม่ต้องโยนมาเดี๋ยวผมไปเอง โอ้โห
เป็นไงครับ
นี่เกิดขึ้นกับพี่จริงๆ
นี่ครับ
อาร์ตกระโดดแซงหน้าพี่อุตส่าห์บอกว่าโยนมาโยนมาโยนมาสิไอ้บอลไม่เข้าใจ
เมื่อกี้ เมื่อกี้บอลไม่หลบนี่เข้านี่เลยนะฮะ
เมื่อกี้เอียงซ้ายเล็กน้อยเมื่อกี้โผล่มาแล้วด้วยโอ้โหพี่
เออ
ไม่ต้องโยนมาเดี๋ยวไปเอง
อาร์ตนี่
วันนี้เรามาแข่งขันกันนะครับสำหรับคนทางบ้านสองท่านนี้คนใดคนหนึ่งที่อาจจะกลับบ้านพร้อมเงินรางวัลหนึ่งแสนบาท เอาไปให้ได้เอาไปให้ได้แต่ถ้าเกิดว่า ในระหว่างการแข่งขันคุณรู้สึกเปลี่ยวอยากร้องเพลงอยากได้เพลงมันๆแล้วก็แนะนำเลยครับวงวงนี้ขอบอกเลยนะครับว่า top form มากๆไม่ใช่เพราะว่าออกงานเยอะ
ครับ เพราะ
ซ้อมกันตลอด แม่น ยังไม่มีงานจริง นี่คือซีสมาย อ่ะแนะนำมันก่อนเลยนะครับทีมแรกของเราครับโก๊ะตี๋คุณบูมและคุณอาร์ต
สวัสดีครับ
และหัวหน้าทีมของเขาคือคุณปินครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณปินนี่ชื่อเต็มๆของชื่อเล่นคุณคือปินหรือศิลปิน
ปินค่ะ
ปินเฉยๆ
ใช่ค่ะ
ปอนปรินปลอน
ปินปินเฉย
ปิน
ไม่น่าใช่
ปินเฉยๆ
ๆใช่
คุณปินทำอาชีพอะไรครับ
เป็นอาจารย์สอนมหาลัยค่ะ
อุ้ย
อุ้ยสอนพี่อาร์ตรู้จักคำว่ารักหน่อยสิคะ
อุ้ย
ช่วงเนี้ยพี่หนูอ่ะไม่ค่อยเก่งภาษาไทยเลย
ครับ จริง
ว่า
เขียนคำว่ารักไม่ค่อยเป็นเลย
เหรอ
เดี๋ยวฮะเดี๋ยวฮะเดี๋ยวฮะอาร์ตพศุตม์เนี่ยรู้จักคำว่ารักแต่คำว่ารักเดียวใจเดียวไม่ค่อยรู้จักครับผม
เหรอ อ้าว จริงเหรอวะอาร์ต อะไรกันครับเนี่ย ทุกคนรักคุณหมดเลยหนึ่งแสนบาท คุณปีนจะเอาไปทำอะไร
ก็จะเอาไปช่วยโรงพยาบาลนะคะที่ตอนนี้รับบริจาคอยู่ ส่วนหนึ่งนะคะ ส่วนหนึ่ง
ส่วนหนึ่ง
และอีกส่วนหนึ่งก็ไปใช้หนี้มีหนี้
เท่าไหร่บอกพวกเรา
เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เก้าหมื่นห้า
โอ้ยถ้าอย่างนั้นเอาไปใช้หนี้เถอะไม่ต้องบริจาคหรอก
ขอให้ได้หนึ่งแสนบาทมาที่ทีมต่อไปของเรานะครับคุณบอลจันจิและคุณตา
สวัสดีครับ
พี่ไม่มีตังมาจริงๆนะอย่าปล้นพี่ และหัวหน้าทีมออมสิ
ครับมา
น คุณออมสินทำอะไร
เป็นนักธุรกิจครับ
นักธุรกิจ
นี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะโธ่
บอกเลยนะครับถ้าอาชีพของคุณเนี่ยไม่ได้ระดับนี้เนี่ยไม่ต้องสมัครมาแข่งขันกับพวกเราอีกต่อไปแล้วอาจารย์มหาวิทยาลัยนี่นักธุรกิจส่วนตัวบริษัทคุณที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ตอนนี้ทำอะไรอยู่เป็นหลักครับ
เสื้อผ้าส่งออก
สาขากว่าหมื่นสาขาของคุณนั้นอยู่ที่ไหนบ้างครับ
ตอนนี้รวมตัวที่เดียวที่จตุจักรนี่แหละครับ
รวมตัวที่เดียวอยู่จตุจักร
นี่คือหน้าบริษัท
ใช่ครับ
ของเขา จากหน้าร้านถ่ายเข้าไปมีแค่นี้ครับ วันนี้ถ้าหนึ่งแสนบาทออมสินได้ไปจะเอาไปทำอะไรครับ
ก็ไปทำบุญแก้บนครับ
อ่าคุณคุณ
บนบนไว้นานแล้วว่าต้องได้แสนที่นี่
แล้วหลังจากนั้น
เป็นทุนทรัพย์ให้แฟนในการเจริญเติบโตครับ
เปย์สายเปย์
นะนะแฟนมึงสี่ขวบแล้วฮะ
แฟนอยากหน้าอกใหญ่ครับไปทำนมทำบุญด้วยแล้วก็ทำนมด้วย
ทำบุญด้วยและทำนมด้วย
ทำบุญได้ชาติหน้าทำนมได้ชาตินี้
ขอให้คุณโชคดีเกมแรกของเรานะครับผมเพื่อเงิน หนึ่งแสนบาทวันนี้โอบอุ้มอึดนั่นเอง วิธีการเล่นหัวหน้าทีมจะต้องเลือกลูกทีมมาหนึ่งคนคนนี้มีหน้าที่ถือลูกบอล ลูกบอลเริ่มต้นสองลูกก่อน นะครับผมถ้าเกิดว่าทีมไหนที่ตอบถูกฝั่งตรงข้าม ก็จะต้องเติมลูกบอลให้เขา ฝั่งไหนที่ตอบไม่ได้จะได้ลูกบอลเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอันไหนทีมไหนก็แล้วแต่ที่ทำลูกบอลหล่นก่อน จบเลยแพ้อีกทีมหนึ่งสะสมเท่าไหร่รับไปเต็มๆคุณปินครับคุณเลือกใครในสามคนนี้ที่
นี่ดูเหมาะเหมาะมากเลย
สูงยาวเข่าดีที่สุดในทีมแล้ว
บอกเลยว่า ลูกเดียวก็เต็มเลย
สองลูกเอาใครปิน
พี่อาร์ตค่ะ
คุณอาร์ตครับคุณต้องถือลูกบอลไปยืนตรงนั้น ฝั่งนี้ออมสินเอาใครครับ
เฮ้ยของของเราต่อให้ไง
อ้าว
ของผมก็ไม่ค่อยแข็งแรงนี่ก็ไม่ค่อยแข็งแรงเอานี่ผู้หญิงนี่
เอาเหรอ
ก็เราตอบได้เขาก็วางวางอย่างเดียวไง
เอาแล้วแต่เลย
อ่ะกูเองดีกว่า
อันนี้ก็โอเคกับเขาคุณอยู่ตรงนู้น ถ้าพร้อมแล้วนะครับเรามาดูลูกบอลกันเอาลูกบอลออกมา โอ้โห
เบาๆ
โอ้โห ถึงว่ามึงมีละครเยอะอาร์ต
acting ดี acting ดี acting ดี
acting สุดๆอ่ะถือไว้เลยนะอย่าให้ล่วงนะไม่ใช่แบบทำเป็นเล่นเอามาหนีบขาไม่ได้นะต้องใช้แขนอย่างเดียวเลย
คุณห้ามหล่นนะใช่ไหมครับ
คู่แรกปะทะกันนะครับผมโอบอุ้มอึดเนี่ยเดี๋ยวผมจะมีภาพขึ้น จะเป็นเพื่อนดาราของเรานะครับคุณต้องบอกชื่อจริงเขา ต่อด้วยคำเชื่อม และต่อด้วยคำตอบของคำใบ้ที่มีอยู่เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าโก๊ะก่อนเจอกับบอลครับจับไขว้เลย
ฮะ แย่แล้วแย่แล้ว
เอาแล้ว
มันสมองผมเคยมาเล่นเกมนี้รอบหนึ่งแล้ว
เป็นไงบ้างบอล
น้ำลายฟูปากเลยครับพี่ไม่ได้ทันคิดเลย
ลูกบอล
คุณ
เดี๋ยวนะอันนี้อันนี้สั่นแล้วเนี่ย
ก่อนครับคุณเอาไว้ถูกแล้วคุณสั่นมาแล้วนะ
อ้าวมาแล้ว
มันเหมาะกับพี่ผมรู้อันเนี้ย
ลูกแรกของเรา มันจะมีความ
ผมรู้ทำไมพี่ละครเยอะ
ทำไม
acting สุดๆเฮ้ยถือได้สบายเลย
เฮ้ย
ไปดูดช่วยกูด้วย
โอเคเริ่มเลยนะ พร้อมโอบอุ้มมือของคุณทั้งสองก็คือ ท่านนี้ครับ กดแล้วก็ตอบว่า
ปรมะปะทะ กังฟู
เร็วเดี๋ยวหมดเวลา
เฉินหลง
ปรมะปะทะเฉินหลงกรรมการว่าไง ไม่ใช่ครับคุณมีสิทธิ์ตอบคุณบอล
ปรมะปะทะ เอ่อ เต้าหลิน
ปรมะปะทะเส้าหลิน ไม่ใช่ครับเฉลยออกมาปรมะปะทะยิปมันเพราะฉะนั้นยังไม่ได้คะแนนครับกลับกลับไปที่ทั้งคู่เลย
บ้าบอบ้าบอ
ไม่เป็นไร ได้ตอนไม่ได้
ใกล้แล้วต่อไปเป็นสุภาพสตรีทั้งสองคนครับคุณจันจิคุณบูมครับเชิญครับ
ค่ะ ได้เลย
คุณคุณคุณดูตัวมันสมองของทีมเรานี่ตัวมันสมอง
เฮ้ย นี่ ถ้ามาแบบเนี้ย โอ้โห ทำไมทำไมพวกแกไม่กลับบ้านไปแล้วก็ทิ้งแค่ตรงนั้นกับตรงนี้ไว้วะ จะมีความสุขมากเลยเล่นเกมกันไปอ่ะพร้อมนะโอบอุ้มมือของคุณทั้งสองก็คือท่านนี้ครับใครกับใคร กดเด้ กดแล้วจันจิเป็นครั้งแรกของเธอ
ปองกูลตุลโคโยตี้
ปองกูลตุลโคโยตี้กรรมการว่าไง ใช่ ได้คะแนนแล้วเว้ย
ที่ของตอบได้แค่ชื่อแล้วก็
เฉลยออกมา ปองกูลตูนโคโยตี้ครับอ้าวบูม เอาลูกบอลให้กับคุณอาร์ตหน่อยครับ
พี่อาร์ตเอาตรงไหนจะหนีบไว้ปะ
แล้วแต่เลยจ้ะ
ห้ามหนีบสิห้ามหนีบ
หรือว่าจะหนีบไว้เพราะว่ามันก็แบบ
นี่ไม่ได้ไงต้องตรงแขนเท่านั้น
สิคุณ คุณห้ามหนีบสิ
ถืออะ
โอ้ยสบาย
เฮ้ยสบายอยู่เลย
สบาย
หัวหน้าทีมกันบ้างนะครับคุณปินครับคุณออมสินครับเชิญ พร้อมนะลูกบอลสำคัญนะครับลูกต่อไปของเรา โอ้โหลูกบาสง่ายพร้อมแล้วโอบอุ้มบุญของคุณทั้งสองก็คือท่านนี้ครับ
กดได้เลยกดได้อาจารย์
กดแล้วครับ ท่านอาจารย์ อาจารย์จะตอบว่าอย่างไรหรือครับ
พนมดม พนมดม ผ้าขี้ริ้วเหรอ
ถูกต้อง
พนมดมผ้าขี้ริ้วใช่หรือเปล่ากรรมการ
ถูก
ใช่ ได้ไปเลยครับคะแนนนะฮะแล้วเฉลยออกมานี่ครับพนมดมผ้าขี้ริ้ว ออมสิน
ครับ
เชิญรับลูกบอล ทางโน้น ไอ้นี่นี่แล้ว
คุณนี่ฮาเหมือนกันนะคุณออมสินนะ
แล้วเราจะอยู่กันยังไงถ้าออมสินเล่นขนาดนี้ เอาละครับ โอเคโกะขึ้นมาเลยบอลขึ้นมาครับคุณ
อะไรวะ
คุณสองคนนะครับโอบอุ้มอึดนะฮะโอบอุ้มอึด โอบอุ้มอึดพร้อมหรือยัง
โอ้โห
นี่สายใหญ่แล้วพี่
คุณบอล
ผมจะไม่ทำให้พี่ผิดหวัง
คุณมันตัวมันสมองผมอยู่แล้ว อย่างที่แล้วมาคุณไม่เคยพลาดเลยนะ
อย่าปูเยอะ
อืม
พร้อมโอบอุ้มอึดของคุณคือคนนี้ครับ กดแล้วก็
รัชวินกินยาดอง
รัชวินกินยาดองกรรมการว่าไง โอ้โห เฉลยออกมาครับรัชวินกินยาดองจริงๆ
ผมบอกแล้วเขาคือตัวมันสมองผม
ยังไม่ทันได้กดเลย
สมองกวงมาก
เอาลูกบอลไป
ไปไปไป
แต่ระดับเขาเขาบอกแล้วเดี๋ยวเขาจะควงเลยนิ้วเดียว
พี่ตะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอผมเรียงก่อน
เอ๊
เฮ้ยได้เว้ยได้
อีกลูกเดียวอีกลูกเดียวหล่นแน่ๆอีกลูกเดียว
เอาละครับคุณผู้ชมครับความสนุกเกิดขึ้นแล้วนะฮะคราวนี้เราพักชมโฆษณากัน อาต่อครับจันจิบูมเชิญ
นี่แหละตัวมันสมองของจริง
บูมเอาให้ได้
คุณรู้หรือเปล่าว่าเราเล่นกันจนกว่าจะมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งทำลูกบอลหล่นนะเล่นกันยาวเลยนะพร้อมแล้วโอบอุ้มอึดของคุณคือคนนี้ครับ อ้าว เอาแล้วชื่อจริงมันเราไม่รู้ด้วยอ่ะ กดแล้วบูม
จันจี้ทำไมคุณไม่กด
พระสุด ดูด น้ำเต้าหู้เหรอ
พระสุดดูดน้ำเต้าหู้
ถูกตั้ง
ทำไมคุณไม่กด
ใช่เปล่า ใช่ เอาแล้วจันจิ
สุดยอด
เอาไว้ตรงไหนตกลงกันให้ดี
เดี๋ยวผมฝากก่อนได้ไหม
ฝากฝากใคร
ฝากจันจิก่อนได้ไหมอันหนึ่งลูกหนึ่งได้ป่ะ
ได้ แต่ว่า
ห้ามหล่น
ห้ามหล่นเท่านั้นเอง
ผมฝากก่อนอันใหญ่ โอ้ย อะไรแล้วทีนี้
ปิดได้ปะ เดี๋ยวปิดให้
อ่า
เอ้ยมันหน้าสั่น เออเก่ง
ลูกนี้รอดลูกหน้าไม่รอดจาน
เฮ้ย
คุณโกครับอย่าคุยเยอะครับผมเข้าข้อต่อไปเลยครับ
เราไปกันต่อเลยนะครับหัวหน้าทีมครับคุณออมสินคุณปินครับเชิญ เอาแล้ว
เหนื่อยจริงเลยเว้ย
โอ้โห
ลูกใหญ่อีกลูกด้วย
ตา ตาดูลูกนี้ก่อน
ไอ้เหี้ย
พร้อมแล้วโอบอุ้มอืดของคุณทั้งสองก็คือท่านนี้ครับรู้แล้วกด กดแล้วออมสินตอบมา
ธนกิจติดสาเก
เออ
ธนกิจติดสาเก ใช่หรือเปล่ากรรมการ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เฮ้ยคุณออมสินคุณพลาดได้ยังไงเนี่ย
คุณมีสิทธิ์ตอบครับ
ธนกิจติดยาดอง
ธนกิจติดยาดองใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับเฉลยเลยดีกว่าเฉลย
เสี่ยงชุน
ติดเสี่ยงชุนเพราะฉะนั้นคุณสองคนไม่ได้คะแนนกลับที่ไป โกะกับบอลครับ
บอลสู้ๆบอล
ผ่านมาสามข้อ
นี่ตัวอะไรนะตัวอะไรนะตัวอะไรนะ
อะไรนะ
บอล
ยังไม่ได้กดสักข้อเลยผมเนี่ย
เอาคุณกดเลยไหม
อ่าผมกดรอเลย
ดูดิเขากดรอเลยโอบอุ้มอึดของคุณคือคนคนนี้
เฮ้ย
พี่โค้งกดเลย
เร็ว
อะไรวะอ๋อเพราะ
อ่ะ
เชอร์มาน
เขากดได้
เอาเอาเมื่อกี้ผม เมื่อกี้
ให้คุณเช็คไฟไงบอล
โอ้โห
พอเช็คอ้าวตอนนี้
เนี่ยไม่ติดอ่ะ
อันนี้พอมันติดฝั่งนี้ฝั่งนี้จะไม่ติดแล้ว
โอ้โห
คุณจำมัน
พี่ตา
เชอร์มานควานกะปิ
เชอร์มานควานกะปิใช่หรือเปล่ากรรมการ ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณคุณอาร์ตอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เฉลยมาแล้วเชอร์มานควานกะปินะครับอันต่อไปเนี่ยผมบอกเลยว่ามันสมองของเขาจะวางวางลูกบอลตรงไหนที่ตะสามารถอยู่ได้ต่ออีกดู
คุณออมสิน คุณออมสินผมทิ้งเลยได้ไหมอย่ามา
ยอม
จะสู้ต่อไหม
พี่ตาผม พี่ตา
สู้ต่อ
ผมจบรัฐศาสตร์มาพี่ การวางลูกบอลเนี่ยเดี๋ยวผมถามคุณครูก่อนครับ ผมต้องวางตรงไหนดีครับวิศวะ
ย้ายจากไอ้ไอ้สั่นๆอะเอาไว้
แล้วไปบอกเขาทำไมล่ะเราอะ แต่ผมไม่ได้บอกว่าคาบไว้ไม่ได้นะ
อ้าว
เพราะฉะนั้น
เอาละพี่ตา
ถ้าตะ
ไหนลองซิลองซิลองซิ
ฟันหน้าหลุดเลยนะ
เฮ้ย
ไม่ได้ไม่ได้คุณถือก่อนคุณถือก่อนอ่ะถืออันใหญ่ก่อน เฮ้ยเราจะสู้ใช่ไหม
สู้ดิ
โอ้ย
ให้มันหล่นไปเอง
เดี๋ยวผมหาเหลี่ยมก่อน
ครับ เราก็เอาอันใหญ่ให้บอลถือแล้วเราก็เอาอันใหญ่มาถืออีกอันนึงแค่นั้นเอง
นี่คุณเอาอันเล็กมา
อันนี้ก่อนอันนี้ก่อน
เฮ้ยไม่แม่งก็ไม่อ่าคุณเอาเล็กมาดิ
อันส้มวางไว้ก่อนก็ได้ อ้าวแพ้เลย
เดี๋ยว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 หยุดก่อนหยุดก่อน
เขาบอกไม่ให้หล่น
คุณออมสินคุณดูมันสมองของทีม
คุณคุณบอลครับ
ในประเทศในประเทศ
กติกาคือลูกบอลโดนพื้นคือแพ้
ไปเคาน์เตอร์บาร์เลย บอล
อ่ะ
เราไม่
แพ้ไปเรียบร้อยนะครับทางนี้นะครับได้ไปสี่คำนะครับบวกโบนัสอีกห้าคะแนนนะครับนำไปก่อนเลยนะครับเก้าคะแนนต่อหนึ่งคะแนน
เราไม่ต้องเปลี่ยน
ต่อไปนี้จะเป็นการสื่อสารและพูดได้แค่คนละหนึ่งพยางค์เท่านั้นเกมต่อไปของเราใบ้คนละคำเดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียว
สำหรับเกมแรกนี่ครับโอบอุ้มอึดเราเลือกพี่ตาเพราะว่าพี่ตาเคยมีประสบการณ์มากเพราะว่าเขาเคยยืนได้นานแล้วก็ถือลูกบอลไม่ให้ร่วงแต่ว่าถือว่าเขาทำดีที่สุดแล้วแต่เกมหน้าเชื่อว่าเขาต้องทำได้ดีกว่านี้แน่นอน